สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลง เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮานะครับ เป็นเพลงของพี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับ เพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ F sharp minor นะครับ ในท่อนอินโทรนะครับจะเป็นเป็นพิณนะครับเล่นแต่ว่าเราใช้กีตาร์โปร่งเล่นนะครับ ก็มาดูตามกันเลยนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ นะครับเริ่มที่ สายสองนะครับช่องที่เจ็ดนะครับ อ่าส่วนมือขวานะครับจะเป็น สไตล์เหมือนสไตล์เล่นพิณนะครับจะเป็นดีดลงขึ้นสลับนะครับแบบนี้นะครับ นะครับใครยังไม่คล่องก็ฝึกดีดช้าๆก่อนนะครับลงขึ้นสลับ พอคล่องแล้วก็ดีดเร็วได้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบ ดีดสามทีนะครับดีดลงขึ้นสามทีนะครับ นะครับแต่ว่าจะเล่นเร็วนะครับก็จะเป็น นะครับแบบนี้นะครับ รวมกันนะครับกับท่อนแรก ช้าๆนะครับ ท่อนแรกเป็นรัวปิกนะครับแล้วก็ โน้ตตัวที่สองเป็น ดีดสามครั้งนะครับ แบบนี้ นะครับ นะครับท่อนต่อไป ท่อนต่อไปสายสองช่องที่เจ็ด แล้วก็ช่องสิบ แล้วก็สายหนึ่งช่องที่เก้า แล้วก็สายหนึ่งช่องที่ห้า hammer on นะครับมาช่องที่เจ็ดเคาะนะครับ พอเคาะแล้วก็รัวปิกนะครับดีดลงขึ้นสลับ นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับถ้าตามไม่ทันยังไงก็ กรอกลับดูนะครับผม โน้ตที่สองดีดสามที แล้วก็ hammer on แล้วก็รัวปิก นะครับตามทันนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปสายหนึ่งช่องห้าดีดสามครั้งนะครับดีดลงขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็สายหนึ่งช่องเจ็ด แล้วก็สายหนึ่งช่องสอง hammer on มาช่องสี่ พร้อมกับรัว pick นะครับมาอีกครั้งครับ นะครับตามทันนะครับ ท่อนต่อไป สายหนึ่งช่องสอง ดีดหนึ่งครั้ง ดีดครั้ง ที่สอง hammer on มาช่องที่สี่ นะครับก็จะเป็น ต่อไปสายสองช่องห้า แล้วก็สายหนึ่งช่องที่สอง จบนะครับรัว pick ลงขึ้นสลับ รวมกันทั้งหมดเลยนะครับ อ่านะครับจบนะครับท่อนอินโทรเพลง นี้นะครับก็ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ